ปัจจุบันค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจมากขึ้น ผู้ประกอบการจึงมีความสนใจที่จะอนุรักษ์พลังงาน บริษัทจัดการพลังงานจึงเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการที่ขาดความรู้และประสบการณ์ด้านอนุรักษ์พลังงาน เพื่อให้เกิดการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพและได้ผลกำไรของบริษัทมากขึ้น โดย ESCO หรือ Energy Service Company จะให้บริการด้านการจัดการพลังงานสำหรับลูกค้าแบบครบวงจร พร้อมทั้งรับประกันผลการประหยัดพลังงานด้วย หลังจากลูกค้าให้ความสนใจที่จะทำโครงการประหยัดพลังงานกับ ESCO แล้ว ESCO จะเริ่มการสำรวจข้อมูลพลังงานเบื้องต้น เพื่อประเมินศักยภาพในการประหยัดพลังงาน โดยที่ลูกค้ายังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จากนั้นจึงเสนอโครงการประหยัดพลังงานให้กับลูกค้า เพื่อประกอบการตัดสินใจ เมื่อลูกค้าตกลงทำโครงการ ESCO จะทำการตรวจวัดและวิเคราะห์ข้อมูลพลังงานโดยละเอียดอีกครั้ง เพื่อประกอบการทำสัญญา รับประกันผลการประหยัดพลังงาน หรือที่เรียกว่า EPC ซึ่งจะอธิบายผลการประหยัดที่รับประกัน รายละเอียด และค่าใช้จ่ายทั้งหมดของโครงการ หลังจากนั้น ESCO จะดำเนินโครงการพร้อมทั้งตรวจวัดและพิสูจน์ผลการประหยัดพลังงานด้วย แต่อย่างไรก็ตาม การดำเนินโครงการ ESCO ในประเทศไทยก็ยังมีอุปสรรคอยู่มาก เช่น อุปสรรคในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของ ESCO และปัญหาสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การขาดความเชื่อใจกันระหว่างลูกค้ากับ ESCO ด้วยเหตุนี้โครงการ TGP EEDP จึงร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอแนวทาง ESCO Facilitation จากประสบการณ์ของประเทศเยอรมันให้กับประเทศไทย โดยเสนอให้มี ESCO Facilitator ทำหน้าที่เป็นคนกลาง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและ ESCO กระบวนการเริ่มจากลูกค้ามอบหมายให้ ESCO Facilitator เตรียมข้อมูลโครงการเบื้องต้น เพื่อเชิญ ESCO เข้าร่วมประมูลโครงการ และช่วยเลือก ESCO ที่เหมาะสมกับโครงการมากที่สุด จากนั้น ESCO Facilitator จะช่วยสรุปการทำสัญญา EPC ให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นอกจากนี้ ESCO Facilitator ก็สามารถตรวจสอบขั้นตอนในการดำเนินโครงการประหยัดพลังงานของ ESCO ได้อีกด้วย และโครงการ TGP EEDP ก็ได้ดำเนินโครงการนำร่อง เพื่อทดลองแนวทาง ESCO Facilitation และหนึ่งในนั้นคือโครงการของบริษัท Team Precision Public Company Limited